สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะเรียนวิชาภาษาไทยเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเรียนกันเลยเนาะ มาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ นะคะ มีด้วยกัน6ตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ จะเวลาอ่านจะอ่านออกเสียงนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ เวลาเขียนคำอ่านจะได้นอหนูเป็นตัวสะกด แล้วก็มีตัวสะกดนะคะ อีก6ตัวด้วยกันนะคะ อยู่ในแม่กนรวมถึงนอหนูด้วยนะคะ ก็คือยอหญิง นอเนน รอนอหนู รอเรือ ลอลิง แล้วก็รอจุฬานะคะ เรามาดูตัวอย่างคำที่เป็นมาตราตัวสะกดของแม่กนกันเลยนะคะ ตัวอย่างคำ ตราตัวสะกดแม่กนกันเลยนะคะ คำแรกคือคำว่าน้ำตาลเด็กๆอ่านพร้อมครูสิคะ น้ำตาล ตาลลอลิงเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ แต่พอทำเป็นคำอ่านก็จะได้นอหนูเป็นตัวสะกด ต่อไปคำว่าช้อน อ่านตามค่ะ ช้อนนะคะ ช้อนนี่นะคะ ก็เป็นนอหนูเป็นตัวสะกดเลยตรงตัวนะคะ คำต่อไปค่ะ คำต่อไป คำว่า เหรียญอ่านพร้อมคุณครูค่ะ เหรียญเหรียญ เหรียญก็คือยอหญิงเป็นตัวสะกด แต่พอทำคำอ่านก็จะได้นอเนนเป็นตัวสะกดเช่นกันนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่า ปลาวาฬนะคะ ปลาวาฬจะมีรอจุฬาเป็นตัวสะกดนะคะมาดูคำต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะคำว่าเกสรนะคะ เกสรอ่านพร้อมกันค่ะ เกสรนะคะ รอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ เกสรคือนะคะ ตรงนี้นั่นเองนะคะ ในดอกไม้นะคะต่อไปคูณนะคะ คูณนอเนนเป็นตัวสะกดนะคะ การคูณนะคะ คือเกี่ยวกับการคูณนั่นเองนะคะ อ่านพร้อมคุณครูค่ะ คูณโอเค และแล้วนะคะเรื่อง คะมาตราตัวสะกดนะคะ ก็จบลงนะคะ ก็สรุปได้ว่านะคะ ในมาตราตัวสะกดแม่กนนะคะ มีนอหนูนะคะ เวลาทำคำอ่านนะคะ มีนอหนูเป็นตัวสะกด แล้วก็มีตัวสะกดตัวอื่นๆนะคะ อีก6ตัวด้วยกันคือ นอเนนนะคะ ยอหญิง รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา แล้วก็นอหนูนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ